นะ ทำผมไม่มีงานผู้จัดการไม่มีงาน
พี่กลับไปทำงานประจำ
จริงแล้วพวกฉันกินอะไรเธอ คือเข้าใจบุ๋มหน่อยอย่าเข้าข้างแต่ผู้ชายเนาะล้มกันเป็นแถวค่ะ
ไม่เราจะ
ใครเป็นคนนำเสนอตัวเหรอ
ไม่หนูพูดหนูบอกว่าล้มเป็นโดมิโนนะคะ
ช่างแต่งหน้าช่างทำผม
ผู้จัดการ
ผู้จัดการเรียงคนเลยคราวนี้เรียบร้อย
คิด
เร็วขายของก็ไม่ได้อีกพี่เก่งทีมแอดมินทีมแพ็คของกลับไปหมดเลย
ทุกคนพร้อมพักร้อนยังครับ
คือนั่งคุยกันแบบขำๆแต่เรื่องจริงนะล้มเลยนะคะ
ไม่จะบอกอย่างนี้ว่า ตอนนี้1กล่องจาก699เหลือ 339เหลือ
อุ้ยดีมาก
339นะครับ ตกซองละ33บาทเท่านั้น
คำนวณแล้วเร็วจัง
หนูจะทำอะไรครับ
หนูจะคำนวณให้เหมือนกันไง
อ๋อ ก็กดได้นะครับกดได้แล้วคนที่มีสบู่อยู่ตอนนี้ก็คือกดกาแฟไปด้วยอ่ะหนู ซองค่ะ พร้อมไหม ไม่ใช่ เอามาให้
อ่ะมา
เอามาให้
อ่ะ อันนี้ไม่ต้องมีออเดอร์ก็ได้นะ
ให้ดูอีกที
หนูต้องมีออเดอร์
ต้องมีออเดอร์แล้วเท่านั้น
ออเดอร์
ทุกคนครับขอความร่วมมือเนาะแล้วอีกหน่อยเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ให้ทุกไลฟ์ก็คือ
ตะกร้าน้ำพริกกับสบู่หายหรอ
มีซองอย่างนี้เนาะ
ทำไมเอาออกเหรอ
เดี๋ยวเราเพราะว่าเราจะเปิด
ใช่งั้นอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอเคได้ค่ะ
งั้น เดี๋ยวเอาขึ้นให้ก่อนอย่างนี้เข้าใจครับว่า ทุกคนอาจจะรอ flash sale เนาะงั้นเราเอาขึ้นอันเดียวก่อน ใครกดได้อันนี้ ก็กดไปนะครับแต่ว่าขอให้มีของในตะกร้าด้วยนะขอให้มีของในตะกร้า โอเค ขอตะกร้าหนึ่งคิวขอตะกร้าหนึ่ง แล้วเดี๋ยว ตอนหลังสุดอ่ะเราจะมีให้ 9ตะกร้านะครับมีเขาสร้างแล้ว
ยังไม่ได้สร้างเหรอ เรา ใช่เราต้องช่วยกันคุณแม่คนละไม้คนละมือกว่ามันจะมา 1.6 อีกรอบนึงมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะถ้า 1.6 หนู2รอบรวมกันหนูได้ 3.2 แล้วนะตอนเนี้ย
จริง
มันไปแล้ว1ครั้งนะ
ทุกคนครับใครเข้ามาช่วยแชร์หน่อยนะช่วยแชร์หน่อยนะครับ
แต่ว่าซื้อน้ำพริกไปแล้วแม่เตรียมตัวได้แต่ขอความร่วมมือว่าคนที่ยังไม่ได้ซื้อรอบนี้แม่ยังไม่ต้องกดให้คนที่เขากดรอบแรกไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเปิด
จริง
flash sale ให้อีกทุกคนเลย
2,900
2,000แม่จ่ายแม่ก็ไปถัวเฉลี่ยได้ค่าเฉลี่ย
โอเค
มายัง
มาแล้วค่ะ
มายังครับ
เอาตรงไหนหมดแล้วอ่ะ
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วด้วย
ใครได้อ่ะไวมาก
3 2 คน ค่ะ
ใครได้แสดงตัวหน่อยนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดช่องนี้ไปก็ให้ไปทุกคนไปทำงานที่โรงพยาบาลพี่พี
ได้เลยครับ
จ้างให้ไหวนะ
ได้
หนูขอมากกว่าผอ.โรงพยาบาล
ห นูตำแหน่งเป็นเจ้านายเขา
มากกว่าพี่พีท
หนูเป็นเจ้านายเขา
ให้เลือกให้เป็นเฉพาะห้อง VIP แล้วกัน
มี
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดซาลอนให้หล่ะข้างใต้โรงพยาบาล
อยู่ห้องดับจิตแล้วกัน
จะบอกว่าซาลอนที่โรงพยาบาลขายดีนะครับเพราะว่า
เอา
คนไข้อ่ะเขาสระผมเองไม่ได้
เชิญเขาออกได้เลยค่ะหนูจะไปเปิดเอง
ใช่ที่ผมบอกว่าคนได้ทักหลังบ้านมาหน่อย
แม่จ๋าใครที่กดได้เมื่อกี้2คนรบกวนทักหลังบ้านมาหน่อยพี่ไม่ต้องห่วงหนูไม่ได้เอามาแบบวางไว้เฉย แม่ช่วยกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆอันนี้นึกออกปะ
แต่จริงๆอ่ะเรามีขอน้องได้ไหมครับขอน้องนั้นเข้ามาหน่อย เรามีอันนี้ด้วยซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มเอาขึ้นแล้ว
จองตำแหน่งกันแล้ว กบเป็นไม่ค่ะพี่พีชไปเลยค่ะหนูค่ะ ได้ไหมคะ
วัน นี้เรามีนี่99 บาท
หนูชอบตกใจนึกว่านี้จะล้มทุกทีเลยนึกออกปะ
แล้วก็ เนาะ โอเค อย่างนี้ครับ
อันนี้ดีมากเลยนะ
ฮะ อะไรดีมาก
จริงจริงมันเหมือนดันมานอฟฟี่อ่ะ แบบคาราเมลกับกล้วยอยู่ในอันเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็ผสมอยู่เนี้ย
เดี๋ยวพี่ผมพูดเลยว่าเดี๋ยวเปิด flash sale
เดี๋ยวจะเปิด flash sale ให้ทุกตะกร้าถูกไหม เดี๋ยวไล่ให้ฟังเลยคือรอบนี้เราไม่เปิดทีละอย่างเราเปิดให้ทุกคนเลยใน flash sale ในทุกสินค้า
มู่เราขึ้นแล้วเหรอเราไม่ได้ขึ้นนี่
ขึ้นแล้วหมดแล้ว
อ้าว
เอา
ไม่เป็นไร กาแฟหวานไหมไม่ค่ะ เพราะหนูเป็นคนไม่กินกาแฟหวาน เดี๋ยวนะ
จะบอกว่า
ไม่หวานหนูเป็นคนไม่กินกาแฟหวานมันเฉยๆ หรอ
นอนหลับใช่
จุ๋มกินไม่หมดแก้วแล้ว
เดี๋ยวนะจะบอกว่ามันใช้สารให้ความหวานนะครับ ไม่มี อะไรนะ
พีทอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีนี่ไม่มีนี่ จะบอกว่าไม่มีนี่ดูพูดหน่อย
ชูรีไม่มี
เขาใช้สารให้ความหวาน
เอาเป็นว่ามันรสชาติมันอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วคือถ้าใครอ่ะคิดไม่ออกว่ากาแฟที่มีพริกเป็นส่วนประกอบรสชาติเป็นยังไงลองซื้อไปชิม
รสชาติยังไง รสชาติยังไงโอเคหนูจะอธิบายให้ฟัง อย่างแรกเข้าไปมันมีความมันก่อน เขาจะมีรสชาติแบบความมันๆ อย่างแรกอีกอย่างหนึ่งคือพอชงปุ๊บกลิ่นกาแฟมันตีฟุ้งขึ้นมาเลยหอมมาก แล้วก็เขาจะมีความเป็นคาราเมล แล้วก็มีความมีแบบเป็นกล้วย คือหนูกินครั้งแรกปุ๊บเมื่อกี้หนูนั่งกินปุ๊บ คือเขาบอกกันนะว่าเผ็ดใช่ไหมคะ แต่สิ่งแรกที่หนูสัมผัสก่อนคือเรื่องของรสชาติ เพราะหนูเป็นคนต้องกินของอร่อยนึกออกปะรสชาติเนี่ยคือมันหอม หอมแล้วก็มันมีความหอมแบบกล้วยอ่ะ ก็อย่างที่หนูบอกว่าเหมือนกินบานอฟฟี่อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ไม่หวาน บางทีเรากินบานอฟฟี่อ่ะไอ้เค้กเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าหวานแสบคอแต่เนี้ยไม่หวาน มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเรากินแบบ กินขนมไปในตัวแต่ไม่หวาน เข้าใจไหมคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด10 ซอง ซึ่งราคาเนี้ยก็ดีมากแล้วนึกออกไหมแม่ไปซื้อของซื้อแบบเนี้ยตามรถต่างๆ หรือว่าตามร้านค้าต่างๆ แม่ไม่ได้ในราคานี้นะ ตกซองละ33 บาท แต่เนี้ยแม่ได้ทั้งหมด10 ซองแล้วแบบแพ็กเกจเรียบหรูหยิบออกมาจากกระเป๋าก็คือสวยงาม เพื่อนต้องทักอะว่าแกกินอะไรอะทำไมซองมันสวยจัง นึกออกปะแกหยิบมาเออนี่เห็นไหมให้ความร่วมมือดีมากตากล้อง จริงจริงครับ จริงใช่ไหมถูกต้องเนอะเนี่ยแบบแกหยิบตอนแบบแกหยิบเข้ามาแล้วแกยกเข้ามาอย่างเงี้ย กินอะไรอ่ะทำไมแบบแพ็กเกจดูดีจังเห็นปะ ถูกต้อง ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของหนูค่ะ เห็นไหมมีคนคอยบอกแล้วว่าศูนย์อะไรบ้างนะคะนะ อันนี้1กล่อง10ซอง เพราะฉะนั้นปริมาณของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ได้เยอะนะ ในราคาเพียง359 บาท รอดอ่ะ
รสกาแฟรส
อีก2 นาที
และอ๋อยังบอกไม่จบลืม แอบมีความเผ็ดๆอยู่ในคอเพราะอะไรเขามีพริกพริกเนี่ยเธอไป search ประโยชน์ได้เลยว่าพริกมันช่วยเรื่องอะไรบ้างมันอาจจะพูดยากอธิบายยากนิดนึงเพราะว่าเรื่องของกฎของต่อใน TikTok เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกาแฟสำหรับสุขภาพเขาได้339 339ตกห่อเท่าไหร่คะ
ตกห่อละ33 บาท
เออ33 บาทใช่อยู่จริง10 ซอง
จะบอกว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเอา flash sale ขึ้นทุกตะกร้าให้ซึ่งราคาดีมากนะครับ
แล้วกาแฟจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
กาแฟจะเหลือแค่299กาแฟจะเหลือแค่299รอแป๊บหนึ่งนะ
เตรียมตัวกดนะคะ กาแฟเหลือแค่299ตกไม่ถึง30
ก็คือเดี๋ยวจะไล่ flash sale ที่จะขึ้นให้ฟังนะ
แพ็กเกจยังไม่ได้ด้วยซ้ำ
ทุกคนจะได้ไม่งงนะครับ
นี่
flash sale เอาเริ่มต้นน่ะที่เราจะทำราคาให้วันนี้ครับ เริ่มจากน้ำพริกก่อน น้ำพริกเนี่ยจะเป็น2กระปุก199เท่านั้น
อืม
2กระปุก199เท่ากับ
ตกกระปุกละ 100
น้ำพริก 290ไม่ใช่หรอ
99
ใช่1กระปุก99บาท2กระปุก190นี่คือ flash sale ที่จะขึ้นของน้ำพริกนะ กาแฟจะเป็น flash sale ขึ้นที่299 299บาทเท่านั้นส่วนสบู่โปรดีมากนะ สบู่แม่วัวนะครับ2ก้อนจะเหลือแค่
เขาไม่ได้ชื่อสบู่แม่วัวด้วยซ้ำ
สบู่แม่วัวนะ2ก้อนจะเหลือแค่199บาทตกก้อนละ99บาท 5 ก้อน 5 ก้อนเหลือแค่499 บาท ซึ่งตกก้อนละ99 บาทเหมือนกันราคาดีมาก แล้วก็ สบู่เด็กนะครับ สบู่เด็กนะ มาโก้แอนด์ไมกี้นะครับ1ก้อน จาก199จะเหลือ169 5ก้อน จากปกติจะเหลือแค่699ตกก้อนละ130
เนี่ยเขาบอกว่าน้ำพริกอร่อยมากสูตรจากกำแพงเพชรตำนานพญาพิชัยดาบหักจริงปะเนี่ย เขารู้ได้ไงคุณแม่
แล้ว
เอา
จะบอกงี้ครับว่า
ตกใจ
จะบอกว่าโปรสบู่ที่อยากให้กดซื้อไปนะครับก็คือ
แล้วทีมงานยังตกใจ
สบู่
เราก็ตั้งใจขายโอ้โห
เดี๋ยวก่อนทุกคนจะได้ไม่งงสบู
เขางงหมดแล้วพี่หยุดก่อน
่วัวบวกสบู่ไมกี้
อ่ะนั่งเลย
จะเหลือ
อ่ะนั่งไป
299ค่ะโอเค มาหมดยังมาหมดยัง หรอเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ทุกตะกร้านะครับ ทุกตะกร้าเป็นราคาแฟลช ไม่นะมีตะกร้าหนึ่งราคายังครับ เดี๋ยวนะ
ไม่จะบอกว่า ไม่จะบอกว่าน้ำพริกอ่ะใครกดได้180กดได้เลยนะ
เพราะว่า artwork ก็
อาร์เวิร์มัน190ตอนนี้มัน180
จริงใครได้180 กดเลย
เนี่ย 2กระปุก180ตกกระปุกเท่าไหร่
90 บาทเองแม่
เราได้เยอะขนาดนี้90 บาท แม่เอาไปกินกับไข่เจียวทำไข่เจียวร้อนๆนะแล้วเอาน้ำพริกใส่เข้าไปกินกับข้าวสวยร้อนๆจบ จริงไหมคะถูกต้องไหมคะถูกต้องใส่บะหมี่กึ่งก็ได้ถูกต้องไหมคะ
โอเค โอเค
มีเนื้อสัตว์เข้าไปอีกถูกต้อง
ทุกอย่างในตะกร้าตอนนี้ flash sale หมดเลยพี่บุ๋มไล่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ flash sale ราคาดีมากนะครับ ก็คือสบู่